อ่ะสวัสดีครับลูกค้า พี่หนุ่มจากร้านพงยนต์นะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าเคสที่ทำสัญญาไปบางละมุงชลบุรี อนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติแล้วนะ ก็วันนี้มารับรถไปนะครับ ก็ลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ค้ำนะ ลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ค้ำนะครับ ผู้หญิงซื้อด้วย อายุห้าสิบหกแล้วนะ อายุห้าสิบหกนะครับ คนนี้ซื้อคนเดียวไม่ค้ำ ก็จบไป รับเงินสดนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งอ่า ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี ที่ลงใน YouTube TikTok แล้วก็ Facebook อันนี้ก็อนุมัติแล้วนะ ลูกค้าทำสินเชื่อไปอนุมัติแล้ว วันจันทร์รับรถ อ่า ก็มาบอกกันลูกค้าว่าที่นี่เนี่ยเขาอนุมัติง่ายสินเชื่อก็อนุมัติง่ายนะครับ โทรมาครับ พี่หนุ่มพงยนต์รถบ้านเกรดเอ ศูนย์แปดหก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 สองหกหนึ่งหกครับ โทรมาครับ อ่ะลูกค้าก็มารับรถหนึ่งคันครับ วันนี้ไททัน บางละมุงจากชลบุรี อ่า ไททันรับรถเรียบร้อยครับ ลูกค้า เออวันนี้มารอแต่เช้าเลย มารอรับรถ อ่าอ่ามาแล้วมาแล้ว เปิดไฟเลี้ยวด้วย <laughs> เออ ลูกค้าอายุห้าสิบหกนะครับ เคสนี้ผู้หญิงซื้อคนเดียว โอเค รวยๆเงงครับลูกค้า โอเค รับรถเรียบร้อย โอเค โอเค รับรถเรียบร้อยครับ อ่า ไปแล้วบางละมุงชลบุรี ลูกค้ามารอรับแต่เช้าเลย โชคดีครับ โชคดี โอเคครับ อ่า เรียบร้อยซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับเคสนี้ อ่า แม่อายุห้าสิบหกเรียบร้อย รับรถเรียบร้อยครับ